เอาละ ครับในน้ำท่วมมากี่วันแล้วครับ
หืม
น้ำได้ท่วมมากี่วันแล้วครับ
ร่วมอาทิตย์แล้วล่ะ
ที่
ไม่ออกมาเลยนะ เออพอดีเลยมีเด็กนักเรียนเดินมา
เป็นยังไงมั่งไปโรงเรียนลำบากไหมน้ำท่วม
ก็ลำบาก
นะแล้วต้องลุยน้ำอย่างนี้มากี่วันแล้ว
ตั้งแต่เมื่อ2 วัน
2 วันที่แล้ว ที่ฝนตกใหญ่ใช่ไหม
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็น้ำก็ท่วม และ จะต้องเดินทางอย่างนี้ไปอีก กี่วันก็ยังไม่รู้นะ
ใช่
และอยากได้อะไรมาช่วยเหลือ
ให้เอากระสอบทราย กระดานอะไรอย่างเงี้ยมาถม
มาทอดแล้ว
ทอดเลย
ความเป็นอยู่ตอนนี้เป็นยังไงในบ้าน
โอ้โหลำบากมากเลยอ่ะ
ครับ แล้วที่หลับที่นอนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กลัวงูเงี้ยวอะไรมันจะเข้า
อื
<laughs> นอน
มครับ ครับ คือน้ำท่วมบ้านบริเวณรอบบ้านนี่ท่วม
นะ ท่วมหมดน่ะ อะไรแต่อะไรลอยหมด
ครับ ให้ไปโรงเรียน แล้วน้ำที่ลุยมานี่มันลึกไหม
ก็เกือบถึง
อ๋อเกือบถึงหัวเข่า
คันดินตรงนี้เหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คันดินอะไรเอ่ย
คือเขาทำบ่อปลาข้างหลัง คือปกติอ่ะถ้าฝนตกเนี่ยคือน้ำมันจะระบายไปได้แต่พอมีคันอันเนี้ยหนูมันก็เลยทำให้มันกั้นน้ำ แล้วน้ำมันก็เลยเอ่อเข้ามาในบ้านอ่ะ ค่ะ
ถ่ายนี้ด้วย ถ่ายภาพนิ่ง โอเค ชาวบ้านได้รับผลกระทบจาก น้ำฝนที่ตกหนักมาหลายวันเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือน้ำมันล้น ออกมาเพราะว่าปกติแล้วอ่ะบ้านพี่มันจะไม่เคยท่วม คือพี่อยู่มา19 ปีละแต่ปีเนี้ยหลังบ้านเนี่ยเขามาทำบ่อปลา เข้ามาทำบ่อปลาก็เลยทำให้ น้ำมันระบายออกไม่ได้ก็เลยท่วมชั้นล่างพี่อยู่ไม่ได้เลยนะ
ต้องอยู่ชั้น 2หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
รวมถึงป้าด้วยครับบ้านป้าก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันอันนี้เยอะกว่าเขาเลยนะ
บ้านป้ายิ่งหนักเลย
เอาเหรอฮะ
สามหลังเยอะ
อ๋อสามหลังใช่ไหมที่นี่มีหมู่บ้านกี่หลังคาเรือนนะครับ
มัน น่าจะ60 กว่า
60หลังคาเรือนแต่ว่าเนี่ยเกือบทั้งหมู่บ้านนะที่โดนผลกระทบ
จำไม่ได้
ค่ะใช่ใช่
ทางนี้ใช่ไหม
คือว่า
ส่วนหนึ่ง
ทุกปีมันจะท่วมแค่เป็นบางหลัง
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้มันท่วมเยอะเพราะน้ำมันออกไปไม่ได้อย่างที่ผมบอก
อ๋อก็คืออย่างที่พี่บอกก็คืออาจจะมา
น้ำออกไม่ได้
ใช่
จากสาเหตุที่คันกั้นดินตรงบ่อปลานี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แน่นอนพี่ว่า
นะแล้วอยากฝากวอนให้มาแก้ไขยังไง
ก็คืออยากให้ช่วยแก้ปัญหาคืออยากให้ทำร่องน้ำให้เราให้น้ำมันสามารถระบายออกได้ถ้าฝนตกแรงเพราะว่าพี่บ้านพี่เนี่ยคือปกติแล้วมันไม่เคยท่วมเลยอย่างบ้านตะเขาท่วมแต่พี่ไม่เคยท่วม
ก็คือมั่นใจว่าเป็นสาเหตุมาจากนี้ก็จะฝากของหน่วยงานรัฐให้เข้าไปเจรจาเขาหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ มั่นใจ ใช่ใช่ค่ะช่วยหน่อยอะค่ะเพราะว่ามันลำบากมากแล้วมันท่วมเยอะคือข้างล่างพี่อยู่ไม่ได้เลย
อืมโอเคครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปหลบลงไปฝนตกมาอีกน้ำจะท่วมโหมานอนก็เดินก็ได้ไม่สบายหรือเปล่า เป็นหวัดไม่สบายหลายตัวแล้ว20 กว่าตัว
โอเคพูดเลย
ครับตลกว่าหมาตาติ๊งโหน่งนะครับ ตอนนี้ก็คือที่เราเดือดร้อนคือน้ำมันทุกปีมันจะไม่ท่วมขนาดนี้มันจะท่วมแค่ตรงนี้ปีนี้มันท่วมเยอะมากเลยนะครับเพราะน้ำมันออกไปไหนไม่ได้เลย หมาผมก็ต้องเดินลุยน้ำนอน แล้วก็ป่วยไม่สบายก็หลายตัว ตายไปก็หลายตัวนะครับ เพราะว่าเขาโดนน้ำแช่น้ำเป็นหวัดอย่างเงี้ยแล้วก็อาหารเม็ดที่เราเตรียมไว้อะมันมาแป๊บเดียวละลายไปกับน้ำเลย11กระสอบข้าวสารด้วย ตอนนี้ก็เลยแย่เลยนะครับนะฮะหน่วยราชการเขาก็มาดูดน้ำมาเอาทรายมาแต่มันกั้นไม่อยู่แล้วครับเนี่ยทรายที่เห็นอยู่เนี่ยมันกั้นน้ำไม่ได้แล้ว ดูดน้ำแต่ก็ดูดไม่ทันเพราะฝนมันตกมากเลย
ตอนนี้ก็คืออยากจะช่วยเร่งเอาน้ำออกให้เร็วที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่อยากให้น้ำมันออกไปไวหน่อยถ้าเกิดฝนมันไม่ตกก็3-4 วันมันคงจะดีขึ้นแต่นี่มันตกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะก็ผมก็เลยแย่เพราะอาหารหมาผมก็ไม่ค่อยมีด้วยตอนนี้แย่
ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราสูบไปเมื่อคืนเมื่อวานถึงตรงช่วงเช้าเนี่ยเราก็หยุดแล้วก็ได้มีการพักเครื่องแป๊บนึงแล้วก็มีการเติมน้ำมันนะครับก็จะติดสูบน้ำต่อหากว่าจุดนี้ถ้าไม่สูบน้ำ จุดนี้พื้นที่ประมาณสัก 2,000 ไร่นะจุดนี้
จะดูแล ตอนนี้ทางพื้นที่ของตำบลบึงกาสามเนี่ย ไอชาวสวนชาวไร่เนี่ยเดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการระบายน้ำแล้วใช่ไหม
ครับ ก็คือในพื้นที่บึงกาสามนั้นจะมีพื้นที่ที่ว่าหนักก็คือพื้นที่หมู่ที่6นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่หมู่6เนี่ยมันเป็นได้รับน้ำจากคลองระพีพัฒน์ เข้าสู่ในซอยของพื้นที่หมู่6ดังนั้นแล้วเนี่ยพอเวลาฝนตกมาเนี่ยเกษตรกรจะต้องสูบน้ำ จากในสวนเขาเนี่ยเข้าสู่คลองระบายเพื่อจะระบายออกสู่ระพีพัฒน์แต่ ออกมาสู่คลองระบายออกจากในสวนสู่คลองระบายนั้น น้ำก็จะย้อนกลับไปในสวนอีกนะดังนั้นแล้วทางอบต.ก็ได้มาแก้ไขก็คือว่านำเครื่องสูบน้ำกับน้ำมันเนี่ยมาสูบน้ำให้กับคลองระบายในพื้นที่หมู่6เข้าสู่ระพีพัฒน์ครับ